จังหวัดสมุทรสาคร เป็นจังหวัดที่มีการผลิตเกลือทะเลมากแห่งหนึ่งของประเทศไทย อาชีพการทำนาเกลือถือเป็นอีกหนึ่งอาชีพที่สำคัญ และมีวิถีมาอย่างช้านาน
สำนักงานเกษตรจังหวัดสมุทรสาคร ดำเนินงานส่งเสริมการเกษตรรูปแบบแปลงใหญ่ โดยได้นำระบบส่งเสริมการเกษตร ที แอนด์ วี System ซึ่งประกอบด้วย ห้า องค์ประกอบได้แก่ หนึ่ง การถ่ายทอดความรู้ สอง การนิเทศงาน สาม การสนับสนุน สี่ การจัดการข้อมูล และ ห้า การเยี่ยมเยียน มาปรับใช้ในการขับเคลื่อนโครงการดำเนินงานของแปลงใหญ่เกลือทะเลหมู่ ห้า ตำบลบ้านบ่อ อำเภอเมือง จังหวัดสมุทรสาคร
กลุ่มแปลงใหญ่เกลือทะเลหมู่ ห้า ตำบลบ้านบ่อ ได้กำหนดเป้าหมายในการลดต้นทุนการผลิต เพิ่มผลผลิต และพัฒนาคุณภาพผลผลิตเกลือทะเล จึงได้เขียนโครงการและได้รับการสนับสนุนงบประมาณ โครงการยกระดับแปลงใหญ่ด้วยเกษตรสมัยใหม่และเชื่อมโยงตลาด จำนวน สองล้านหนึ่งแสนแปดหมื่นแปดพันแปดร้อย บาท โดยได้ดำเนินการปูผ้าใบพลาสติกในพื้นที่นาเกลือของสมาชิกจำนวน สิบสอง ราย รายละ หนึ่ง ไร่ ซึ่งการดำเนินการดังกล่าว ส่งผลให้แปลงใหญ่เกิดความสำเร็จตามเป้าหมายที่วางไว้ร่วมกันจำนวน ห้า ด้านดังนี้ หนึ่ง ด้านการลดต้นทุนการผลิต สมาชิกแปลงใหญ่สามารถลดค่าใช้จ่าย ค่าแรงงาน และค่าน้ำมันเชื้อเพลิง เนื่องจากไม่จำเป็นต้องบดกลิ้งนาก่อนการผลิตในแต่ละรอบ ทำให้เกษตรกรแปลงใหญ่แต่ละราย สามารถลดต้นทุนการผลิตจาก หนึ่งบาทหนึ่งสตางค์ต่อกิโลกรัม เหลือ แปดสิบเจ็ด สตางค์ต่อกิโลกรัม สอง ด้านการเพิ่มผลผลิต สมาชิกแปลงใหญ่สามารถผลิตเกลือทะเลได้เพิ่มขึ้นเฉลี่ยจาก ห้ารอบเป็น เจ็ด รอบ โดยแต่ละรอบ ผลผลิตเกลือทะเลเพิ่มขึ้นจาก สองหมื่นสี่พัน กิโลกรัมต่อไร่ เป็น สามหมื่นสองพัน กิโลกรัมต่อไร่ ดังนั้นเกษตรกรแต่ละรายจึงสามารถผลิตเกลือทะเลได้เพิ่มขึ้นเฉลี่ยจาก หนึ่งร้อยยี่สิบ ตันต่อไร่ต่อปี เป็น สองร้อยยี่สิบสี่ ตันต่อไร่ต่อปี สาม ด้านการพัฒนาคุณภาพผลผลิตเกลือทะเล เมื่อเกษตรกรมีการนำเทคโนโลยีผ้าใบมาใช้ในการผลิต ผลผลิตเกลือทะเลที่ได้มีความขาวสะอาด โดยเกษตรกรสามารถผลิตเกลือขาวได้เพิ่มขึ้นจากร้อยละหกสิบ เป็นร้อยละแปดสิบ และไม่มีผลผลิตเกลือทะเลดำ สี่ ด้านการบริหารจัดการร่วมกัน สมาชิกแปลงใหญ่มีการบริหารจัดการกลุ่มร่วมกัน จากกลุ่มแปลงใหญ่จัดตั้งเป็นวิสาหกิจชุมชน และได้พัฒนาจดทะเบียนนิติบุคคล โดยใช้ชื่อบริษัทว่า บริษัทวิสาหกิจชุมชนแปลงใหญ่นาเกลือทะเลสมุทรสาครจำกัด และ ห้า ด้านการตลาด แปลงใหญ่เกลือทะเลหมู่ ห้า ตำบลบ้านบ่อ อำเภอเมือง จังหวัดสมุทรสาคร ได้มีการผลิตสินค้าและผลิตภัณฑ์ โดยนำเกลือทะเล รวมถึงผลพลอยได้ที่ได้จากกระบวนการผลิตเกลือทะเล มาแปรรูปและสร้างแบรนด์เพื่อสร้างมูลค่าเพิ่ม ตามแนวทางการตลาดนำการผลิต
จากผลการดำเนินงานดังกล่าว จะเห็นได้ว่าการขับเคลื่อนการดำเนินงานกลุ่มแปลงใหญ่เกลือทะเลหมู่ ห้า ตำบลบ้านบ่อ ประสบความสำเร็จตามเป้าหมายที่กลุ่มวางไว้ทั้ง ห้า ด้าน ด้วยการนำระบบส่งเสริมการเกษตร ที แอนด์ วี System เข้ามาขับเคลื่อนการดำเนินงาน
เพื่อให้เกิดการพัฒนาอย่างต่อเนื่อง การเข้าสู่ระบบการรับรองมาตรฐาน จี เอ พี เกลือทะเล และการพัฒนาที่สอดคล้องกับโมเดลเศรษฐกิจ บี ซี จี ซึ่งคำนึงถึงการใช้ทรัพยากรที่มีอยู่ในพื้นที่อย่างคุ้มค่า และมีคุณค่า เพื่อให้เกิดความยั่งยืนในวิถีชีวิตชาวนาเกลือของจังหวัดสมุทรสาครต่อไป